ใหม่ Isuzu D-Max Super Daylight
ทำไมปิกอัพต้อง Isuzu D-Max ไปดูกัน ใช้น้ำมันติ๊ดเดียว จิกทุกโค้ง ทนทาน ผู้ใช้จริงยืนยันเฮ้ยปิกอัพต้อง
Isuzu D-Max
สนับสนุนโดย ศูนย์อัมพาตเฉียบพลัน โรงพยาบาลรามคำแหง
โรคลมชัก หรือที่ใครหลายๆคนเรียกกันติดปากว่าโรคลมบ้าหมู ซึ่งประมาณว่าคนไทยทั่วประเทศเป็นโรคลมชักประมาณ 450,000 คน ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ยังคงขาดความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับโรคลมชัก วันนี้รายการอาสาหาเรื่องน่ารู้จึงขอนำเสนออาการและสาเหตุกับวิธีการประถมพยาบาลสำหรับผู้ป่วยลมชัก ก่อนอื่น อาการชักมันสามารถแบ่งได้กี่ประเภทครับคุณหมอ
อาการชักที่พบบ่อยเนี่ยก็มีหลายชนิดนะคะ เอาแบ่งง่ายๆ อย่างถ้าเกิดเป็นอาการบางคนเนี่ยมีอาการชักเฉพาะที่ยังรู้ตัวดี แต่ว่ามีการเกร็งเฉพาะส่วนของร่างกายมันก็มีนะคะ บางคนเนี่ยเป็น ชักแบบเหม่อนะคะ ตาลอย ค้าง เหมือนน่าจะงังไปชั่วครู่ ถ้าเกิดว่ากรณีที่ชักรุนแรงบางคนก็มีอาการเกร็งหรือกระตุก หรือทั้งเกร็งทั้งกระตุกทั้งตัว
คุณหมอครับ แล้วเจ้าอาการชักมันเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง ที่สำคัญ มันมีอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการชักขึ้นมาครับ
อาการชักนะคะ อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนกับการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรในสมอง อาจจะลัดวงจรเฉพาะที่ หรือว่าเป็นลัดวงจรทั่วทั้งสมองนะคะ ถ้าเกิดเป็นอาการเฉพาะที่ก็อาจจะมาด้วยอาการแค่เหมือนเหม่อตาลอย เกร็ง กระตุกเล็กน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอาการชักทั่วทั้งสมอง ก็จะเกิดอาการรุนแรง อาจจะมีเกร็งกระตุกทั้งตัว น้ำลายฟูมปาก กัดฟัน กัดลิ้น หรือว่ามีอาการชักซ้ำๆนะคะ บ่อยครั้ง หรือว่าชักต่อเนื่อง ก็จะถึงได้เรียกว่าเป็นโรคลมชัก สาเหตุเนี่ยแบ่งคร่าวๆนะคะ แบ่งออกไปได้เป็นทั้งชนิดที่มีสาเหตุชัดเจน แล้วก็ชนิดที่ไม่มีสาเหตุนะคะ กลุ่มที่มีสาเหตุชัดเจนเนี่ยก็ในกรณีที่มีสาเหตุในพยาธิสภาพทางสมอง ในบางรายอาจจะเป็นจากมีการติดเชื้อในสมองนะคะ หรือว่าเกิดจากเส้นเลือดอุดตัน หรือว่าหลอดเลือดแตกในสมองเป็นต้น ในกลุ่มที่ไม่มีสาเหตุชัดเจนอาจจะเป็นในเรื่องของโรคทางพันธุกรรมมีสารเคมีในร่างกายผิดปกติเกิดให้เกิดอาการชักเกิดขึ้น
ว่าแต่ว่าเจ้าอาการชักเนี่ยมันมีปัจจัยในการกระตุ้นจากอะไรได้บ้างครับ
สำหรับปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดอาการชักนะคะที่พบได้บ่อยก็คือภาวะที่ร่างกายเครียดเพลียเหนื่อยล้านะคะหรือภาวะที่เราอดข้าวนะคะทานอาหารไม่ตรงเวลานอนพักไม่เพียงพอนะคะหรือใช้สารกระตุ้นบางชนิดที่ไปกระตุ้นสมองมากๆก็ทำให้เกิดการชักได้
แล้วถ้าเราไปเจอคนที่เกิดอาการชักขึ้นมา เราจะต้องทำอย่างไร และการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมันมีวิธีการอย่างไรครับ
เมื่อเราไปพบคนไข้ที่กำลังมีอาการชักอยู่สำคัญลำดับแรกนะคะห้ามงัดปากหรือว่าใช้ของแข็งหรือว่าแหย่นิ้วเข้าไปในช่องปากเพราะอาจจะก่อให้เกิดการบาดเจ็บได้นะคะจับให้ผู้ป่วยเนี่ยนอนราบนะคะศีรษะต่ำตะแคงหน้าเพื่อให้น้ำลายหรือว่าเศษอาหารเนี่ยไหลออกมาจะได้ไม่ย้อนไปสำลักอุดกั้นทางเดินหายใจนะคะการชักเนี่ยมักจะหยุดได้เองภายใน 2-5 นาทีแต่ในบางรายมีเหมือนกันที่อาการชักเนี่ยเกิดต่อเนื่องและยาวนานคนไข้เริ่มมีอาการขาดออกซิเจนหรือว่าเริ่มมีตัวเขียวนะคะถ้ากรณีอย่างนี้เนี่ยให้รีบนำส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนค่ะ
รถเสียทำไงดี
เดี๋ยวโทรตามช่างก่อน ทำได้ไงเนี่ย
ก็เขาฟังนี่ไง ใครๆก็ซ่อมได้แค่ฟัง Motor Solution FM 89.5 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์4ทุ่ม
ฟังบ่อยอะ
สนับสนุนโดย ศูนย์อัมพาตเฉียบพลัน โรงพยาบาลรามคำแหง
วิธีการรักษาสำหรับผู้ป่วยที่เกิดอาการชักอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการรักษาทั้งในรูปแบบของการรับประทานยาและการรักษาด้วยวิธีการผ่าตัด แต่การรักษาจะเป็นอย่างไร ผู้ป่วยควรเข้ารับการรักษากับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีและเหมาะสมที่สุดครับ